มาแล้วน้องเทลมาแล้วเทลจะมาอาบน้ำให้คุณย่า ที่ร้านโบเบการค้า เทลเดินทางมาจากเชียงใหม่ ตอนตีสอง
ไก่นะ วะ
เสียงแมวที่ไหนร้องอะลูก ร้านโบเบการค้า
มีร้านโชคชัยเหรอ
ครับ
ของน้องเทล เทล
มา
เอา สาร ไปอยู่นี่มาเร็ว
ขั้นขั้นนั้น
เอาแก้วแก้วพลาสติกนี่ก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้พุ่นมาก่อน
มานี่กัน
มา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 
ขั้นครับมากัน
เปิดนะ
เอาอยู่นี่นั่งลง จับตรงนี้จับข้างบนนี่สิลูก ข้างบน
โอ้เปิดยาก
อ่ะจ้า
มา ลูกหลานมาขอขมามาขออโหสิกรรมขอให้ลูกให้หลาน อย่ามีบาปมีกรรมเด้อทำมาหากินก็ให้เจริญก้าวหน้ากรรมใดมาล่วงเกินแม่หรือว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ก็แม่อโหสิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกหลานได้เจริญก้าวหน้าทำมาหากินคือคอคองเดินทางไปไกลๆก็ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดผู้เรียนอยู่ก็ให้ได้เรียนหนังสือก้าวหน้า สมความตั้งมั่นปรารถนาสาธุ
ก่อน เอาขันน้อยมีสิ แล้วทางมันไม่อยู่ข้างนั้น ที่มันจะมาจากทางนี้
จูก็พูดทางนี้นี่จูพูดทางนั้นมาก่อน
เอา เดี๋ยวมาตั้งหลักนี่เนาะโอ้ เออโอเคเขารู้เลยว่าลูกบ้านใด
<laughs>
ข้าน้อยมี
ขันมันมีดิ
แก้วนะจี๊ดแก้วนะแก้วเลยเอามาลูก
ไอ้ตึกสีฟ้าค่ะพี่พีทีตกอะค่ะ
ก็คุณไปเอาขั้น
อยู่แถวขนมจีนแม่สีค่ะพี่เส้นจีนแม่สีอะ
นี่ครับเสีย เดี๋ยว
ใช่ใช่ค่ะ ขนมจีนแม่สีค่ะ
เออนี่ไงยากยาก
มันจะเป็นร้านกาแฟค่ะพี่มันชื่อร้านจีช็อปอะค่ะ
ยากเอายากของขอยาก
สุขภาพ
เอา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 
ไม่ไปให้แม่ซะแล้ว
เอาลูกโคโล
โอ้เป็นของให้พี่
ปิดเป้านะ
เอาน้อง
เอาไปให้ย่านะน้องเทล
เห็นไหม
ไปดูที่พาน้องดูที่พาน้องไปให้ย่าไป
แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยขับรถไป
อย่าแย่งกัน ก็จับอย่างนี้สิ
ขับรถโอ้แล้วเกียร์ธรรมดาลืมเกียร์เกียร์แม่เนี่ยมึงแก
ว่าผิดคนวะ
ไปน้องเทลน้องเทลอยู่ดีไปแล้ว
นี่อ้อมมาทางนี้สิ
เดี๋ยวไปทางนี้ลูก
อยู่ดีมาทางนี้มาทางนี้จับจับจับมาใหม่
ไป สิ่งดีๆไว้
มาข้างหน้า
จะได้เจริญก้าวหน้า
ไป อ่าขอให้ดีรุ่งเรืองรุ่งเรืองให้อยู่ดีมีแรงไปทางใดก็ให้
รอแก้วก่อนรอแก้วกับพ่อก่อน
อืม
เอาให้น้องเทวส่งน้องเทวเอามาน้องเทวไปให้ย่า
ซี วี วาย
จะความให้ย่าไม่เอา
โบเบการค้านะครับรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อทำมา
คุณ
ของของดี
คุณแม่เพียงศิลป์
ทำยังคะ
กับคุณย่าสัง
เอาเราทำก่อนเลย
ยิ้มให้ปะให้จับแต่สิ่งดีๆดูแลพ่อแม่ให้ดี
กินอะไร
ดูแลพ่อแม่ให้ดีเด้อ
ให้ร่ำให้รวย
กินไม่ได้ มาน้องเดียวมาบางเร็ว
อายุดีมาก
ใครเรียนก็ให้
เก่งๆให้ได้เป็นเจ้า
สอบสอบชิงทุนได้ไม่ต้องเสียเงิน
แก้วตักน้ำ
อ๋อเอามานี่มานี่
แก้วตักน้ำ
เอาเทวมาที่
ย่าเร็ว
เทวมาเร็ว
เดี๋ยว
ๆทำเป็นนะเหมือนเหมือนที่แม่เคยพาทำกับยายเลยอะนั่งลงนั่งลงเอารถมือนั่งลงเออ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
เจ้าคนในคนนะ
ไปหายาสั่งอีก
ตักอีกแก้วนึง
อีกคนนึงอีกคนนึงอย่าสั่งด้วย
ไป
อ่ะน้องเดียวจับจับนี้
อยู่นี่เป็นคนดีเรียนหนังสือเก่งๆ
สุขภาพแข็งแรงนะ
เอาเอารดน้ำรดน้ำ
แม่
อ่ะ
อีกคนนึง
อีกอีกอีกคนนึงลูกอย่าสั่งหน่อยเร็วเออ
นี่
นี่เนาะประเพณีไทย
หนึ่งคนสุดท้ายแล้วอ่ะแม่ต่ออ่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะทำมาหากินท้อง
ผมบังหน้ามือ
หมดแล้ว เอาน้ำเปล่ามาใส่ไป
ขายร่ำรวยร่ำรวย
เอาน้ำเปล่ามาใส่ไป
อ้าวเลยจัดเลยลูก จัดเลยคนนี้ อ้าวทั้งคืน
เอาหมดถังเลยน้องเดียว
เออไปไปไปอ่ะต่อต่อเลยลูกอืม
นี่นี่นี่
โน่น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 ทางโน้น
หายาสั่งเลย
ดูดิอย่าไปกินเยอะนะ
หมดแล้ว
เป็นคาเฟอีนเนี่ยเป็นคาเฟอีนเนี่ย
สนุก
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะปุ๊บ
รถนี้รถนี้น้องเดว
อันอัน
นี่เปียกแล้ว นี่
เร็วเร็วเร็วสาดเร็วเอานี่นี่
ไงมือขึ้นไหม
เอา
พี่มานั่งดีกว่าดูดิ
ลูกเดี๋ยวกูจด
มันนั่งแล้ว มันเมื่อยเลยแล้ว
รถทั้งคืนทั้งวัน
เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลย
เรียกมาน้องน้องนั่งเลย
ที่พึ่งของน้องของพี่เด้อ เปิด
อ้าว
พี่จี๊ดพี่จี๊ด
อ้าวสุขภาพแข็งแรงเด้อทำมาหากินก็พอ
อย่าท
ตัวเองดี
เสร็จเดี๋ยวเราจะตำส้มมะกอกฉลอง
เดี๋ยวสิ
โอ้ยเขียวไว้เปิดทางแล้ว
ให้ย่าผูกข้อมือก่อนย่าผูกข้อมือก่อนผูกข้อมือ
หน้าจะยัง
เออทำอย่างเงี้ย พอก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนทำทำมืออย่างงี้ขอ
แข็งแรงนะคะ
ขอขอพรแล้วมาขอ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง สมองดีๆเข้าโรงเรียนอย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะ สุขภาพแข็งแรง
เอาใส่ไปแล้วกันนี่ไปแล้ว
ย้อนแสง
น้องเทล
เดี๋ยวพอแล้วลูกพอแล้ว
ภาพปลอดภัย
พอแล้วเดี๋ยวน้ำหมด
อ่ะมา มาทางนี้มาทางนี้เร็วเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูป
ให้ย่าผูกแขนให้ก่อนไป
พูดไปแล้วนี่
คนละยากมา
คนละย่างไง
อีกข้างนึงไงไป ไป
เรียนโรงเรียนใหม่แล้วต้องสลัดเฉลียว อ่าจะได้ช่วยย่าทำงาน
เปียกไหม สงกรานต์ไงหนูไปเอาปืนมายิงน้อง
ไปสาที่อยู่ดีเร็ว
ปืนฉีดน้ำหนูอยู่ไหนเอามา เออไป
ยังยังยังไม่เอา ยังไม่เล่น ออกมาก่อนมาออกมาก่อน จะไปกิน เค เอฟ ซี มาใช่ไหม มาเล่นน้ำตรงนี้ไม่ได้
พูดเลย เดี๋ยวไปเล่นน้ำได้เดี๋ยวอีบสบายดิ เล่นบสบายทุกคนเอาละ
ไม่ได้ไปแล้วทีนี้ไม่ได้ไปแล้ว เค เอฟ ซี อ่ะ
อ้าว
ได้
ผู้ใดไปกินทิ้งพระเอาไปลูก ทิ้งพระบ้านวัดไอ้ในรถในลานไปพักไว้
อาบให้อาบจริงอ่ะ
ไปมาเลยนะโด
ให้น้องมันไปเล่นไอ้นุ้ย